มาซุ้งค่ะปีดาเจ้า,จาคือเมืองสุนัยใจหลายทบแสนปลายเมืองป๊ะเสือตินเนื่องที่สซเวตเลือนทุนแปดปีคริสตซองหฮงสาวค่ะวันมาได้มาโทรพว,วันมาตุ๊กตากันจังข้องยูทูปเที่ยงวันหนึ่งวันว่าเอฟซีกูก็เดบิวตปแผ่นแหง่งไรกะปีดาวตีขบตัวหันจอยอนิมือเสดเด็กปันภายใต้ใส้มือวิดีโอหันหิง เต็กิงเที่ยงกำลังปองว่าปันแห้งเยือ,อยาขี้ขฉลบิงามอําวายยามไหรเมื่อไรรายการโพสต์ต่างข่าวกูเกิลตีเลยียนข่าวอันเล็บภายกว่ากำสื่อค่ะโอเคอันต้าเดียวค่ะเตรีมาอบรงข่าววันการเมืองกันในข่าวขามาตรงตะก,กันลองหมู่จุมจ้มจุ้มอันว่าได้ไต้ข่าขามีน้ำหนั อามารีเป็นจุ่มยิบกองกลางห้าใน,นเมืองไทยนับจุม่มพอเตรียมไรปอปอกไรเปลี่ยนมาอันในเข้าหาก่อหันเนี่ยเมือ่อหล่งปาตีการเมืองก่อตัวหังนั้นเนี่ยปาตีนั่นปาตี้น่นอปอกไรมีมาในสเตตเมืองสตรอยจริงใจเฮาหาใน,นเมืองไทยหกหมื่นสลยหาปากลอกไม่วันมือแนจุ่มอันว่าเนเข้าขาติแลหันนำหน้าในเมืองไทยปาตีก็ไปพร้อมกันไรเด็ตับซื้อก่อตัวหลังนั้นเนี่ย อันเฮาหาหันไดเป็นไว้จังไดปางลิกตังนั้นก็จํามาลอยๆนี่เหมือนนางเมคูคือแสนสับแรงนี่เจ้าคือมึงสลอยหมายมีรักมึงปี2หิง8นั่นเปิ้นเตรียมเกียดไว้จังหือซึกอยู่ไว้หลายเปอร์เซ็นต์เฮียงเปิ้นเฮีาายงเฮาตาดีเกลินั่นไล่ห้ามไลเมื่อเมคูมาต่อใตย้ยก็สับแรงนีนออันอปองใให้บ่ปองใมานี่ บางก็อมีดังหู้สิมกาม้าอำเู้ว่าหมายมีปึงเมืองนั่นเป็นสั่งมาเนี่ยสมาลาอะไรในออนไลน์เฟซบุ๊กมันก็มีจอยเราก็หันเจดีต์ปีดองหุปนเนียงกุ้ยกาลองใช่ไขมครับว่ากันมันเป็นสุนเพลเราก็สุนมันกับในอาคารประตูจุ่มใจในเมืองไทยนี่ยแต่เรียกว่ามีหลายๆจุ่มเหมือนกัน บางจุ่มก็เฮ็ดพรดีจอยเถียมกําเถียมตะผู้เฮ็ดการเพียนลินวานมึงเนี่ยอันนี้ก็ปียาวเลยเข้าถึงเนี่บางจุ่มก็อําจอยสิมกาโฮมปาสอสนยาเกาเฮ็ดเอตรงวงใต้แหละจุ่มใต้เฮาขาเตียกกันมาเนี่เออนเมองไทยก็ติว่าจุ่มใต้นั้นมีนําเินปอขามานับตัวเหมือนหนังย่าง,างกี ขางกะลีมอนกะลีมันกะลีในจุ่มใต้น้ำสิปินฮะกวยกะจุ่มน้ำอันว่าได้เสียนไปมึงก็หันว่ามันปิดรองริ่วกวยกะเท่าขาห,าหลุดเลยมอจ่อยอย่าปี๊ยยากัน,จ,นจ่อยในชื่อหือลในปุงเตียกมันว่ามีอยู่ทีสิบจุ่มกวยกะจุ่มใตเนี่ยหนก่กระสิบจุ้มหนึ่งจุ้มในจอยข้าวสารสิบถุงเนี่ยปุงเตียกมันสิบจุ่มค่ะลูกลายหูปากมันย่อมจะห่าเนี่ย ต่เข้าคาเดเลี่ยงตับจุ้มตับซึกอันอยู่จอมน้ำลินหินผาอันเกียดขี้ให้กลางว้ป่าไม่ถึงคือแผ่นลินจริงได้แจกว่าจืดแน่เดริเข้าสารหนึ่งปากทงต่อหนึ่งเหือนกล้วยเน่เข้าคาพ่อจวยไหลน้ำย่อมใจเฮ่เน่อันไหนขนาดเข้าคาเฮ็ดหมูเฮ็ดจุ้มเน่ย่าหวังเวอร์เกิงใส่กว่านาหลังเจียงนั้นเน่เฮอรู้เลยียนว่าเข้าคานั่นอยู่ในเงาลายลูกพื้นเดลยยิบกองกลางตาโตสู่ผู้เขียนเข้าคา ลึกลงเฮียงเงินเฮียงกองลองเขานำตั้งกินกูไปไปกูสั่เสียนเปลืองซช่ไหมเป็นอินเฮียงจะต่อสุริตติโตเอามึงสลอยจิงไใจคืนได้เนี่ยอันไหนขครอ่นตรงทับปีเราเข้าเยอะก็มูจุ้มเนี่ยเฮือกหักกันเฮือพร้อมกันอย่าไปเนี่ยกันอย่าไปเก่ากันอย่าไปวันวาเจ้าเก่าแก่จุ้มหาแก่จุ้มเขาแก่ขิงตาผิดเปลืองด้วยนั้นเนี่ย ยาเฮามีน um> um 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 ี um> um <t os> <t os ่ต่อกว่าในสืบสีในถ้าเฮาเป็นลองจอยแถมขึ้นวันเมืองที่อยู่ที่เซาตับสิเขาดังหือนเงอันอยู่ทางเมืองไทยนั่นไนอินเฮียงมงลกนเงเฮาขาก็เต็มไวังเวอเกิงซ้ายกว่าหน้าหลังงนันปเฮาขากว่ายอนสิเลวกันจี้กว่าสิเลวกันนี่นเงวังเวอก็จังนอินเฮียงก ถอกเสล่กัมอีปัน่นเาซึกเขาค่ะเกี่ยนเคียงเลียเฮงเยอะกว่าจึงนั้นเดนวันมาได้ว,วันต้านนี่เขารายการเสียนใบมึงอยู่ทดี่รายการป๊กเสือตื่นเสดตึกสนกูหมู่กูจุม้มเฮ่ปองใจว,ว่าอยู่นอะไรลูกพื้นย่าก็หลือไรหักกันหรือไรพ้อมก,กันจอยกันจ้างตึดจันหนุ่งเท้าเจือคือลูกหลานเท้าพี่นดินวันมึงเท้าึ้นสร้างขึ้นอย่างไรฝากไว้ค่ะ นะฮะแล้วหัวข้อที่หนึ่งย้อนจำปังเลือกตังมาลอยๆเนี่ตีย้อนอุปลรองปีดูจิตอีกนินึงปีนาาอเอาอยู่ในสเตจจิงใจวันเหมือนใน้หลายหลายตีหลายหลายตังปันข่าวมาดีรายการปกเสือถึงกุยกาเต็มราที่ว่าปีดุจิตจุ่มละเพราะปีดุจิตเราเบื้องใต้ในนําละอันเฮ็ดหลีก็มีอยู่กุยกาอันกว่าเป็นเครื่องมือมันก็ซ้ำมีอยู่เหมือนกันเนี่ยกับนั้น ป่าว่าเปลยนตะปีเกี่ยวเป็นลองสภาวะลูกน้องอันว่ามันเวอํารอดดังเก่าปีนอหูปันเที่ยปีรุจิตมางจุง่มปีรุจิตหมางเจอในในเขาลาดว่าเห่กวนเมืองนั่นตอดเขียบกลางใจปันสังสีปราว่าสัางศีนี้ในมันตีเปลี่ยนปาตีซึกปาตีม่านเขาเออกำนั้นหนังหือมนันตีไร สสเตียนพองพองเตียนสีเขามานาั่งในรถตสภามีนามีตาเยอะกาอ,อ,อาาได้เปลี่ยนลองแต่ได้ตุกย้อนเงินจ่ยอยเถียมตั้งนั้นทาตั้งในฮะแต่ได้เกลิดหมายมีวันเมืองฮะเนี่ยเพราะว่ามันเขามานั่งภายอานาซึกเขายังอยู่ไว้ในรถโตสภาวันเมืองไหนตั้งนำเลยตั้งหลายเนี่ยมันติดเกลียดหายติดอันไหนเฮสุอะไรปีดุทิติเขาสำบานซึ่งนั่นไหละเ,เอปีดุทิติ่นเมืองไต้หมางจุ่มเนี่ย ปีนจินเมืองใต้เขาค่ะเขาอ่ำเจอเป็นหูนาทับบโดมันเมื่อเป็นปีนจิตปุ๊บก็อยู่ใออาา้อณาอาา้อจ่ะอยู่ใ้ข้อที่สังของมันมันใจเฮ็ดสังก่อหรูอไรอเป็นเช่นนั้นจีนกเป็นนกจีไม่เป็นไม่จีกาก็หรู่อะไรเป็นกาเน่เค็งใต้ลยสารคัดทับบโดตื่นเต็มไหลองไรกูก็ได้หูดีเออครับนั้นเขาค่ะอ่ำถูกหรือจีปัญกุนเมืองว่า โลเลยเสพปุ้งนั่นน่ะปุ้งเขียวโลเลยเสพปุ้งเหลียงอ่ะปุ้งเหลืองอ่ะโลเลยเสพหูเสือโลเลยเสพนกยุงอ่ะสางเสียอย่าไปกว่าจี่เป็นคนเมืองจังนั้นกะอันแสนไปเมืองใครรัดเดสูเจ้ามีนาทีเกาหลีมีปุ่นพรก็อย่าอันสูเจ้าเฮ็ดกว่าอยู่วันเมื่อไงย้อนบูว่าซูเจ้าจังให้ถือเจอไหนคนเมืองก็อ่ำจะว่าเส่เนียยก็ว่าสังเน่กวยกาอย่าไปเหอ กว่าลาดตีกวนเมืองว่าดอดฟันปาตีสังสิปอปาตีสังสิเป้ในเตไลนําตอนพรหลีอันนั้นอันไหนเตมาเฮ็ดปันอันปุ้นอันไหนนี่อําคายเป็นจังได๋ในสเตจจริไตวันเมื่อใดนี่กวนไตเฮาค่าสิมกาหงปากูเจ้าคืออันเฮาหาเป็นพี่น้องกันเกิดออกมาเอแผ่นดินเวกันนี่หูปางตาลบล็อกลายไปวุ่นคดกบคดปันโซเชียล เฟซบุ๊กก็ลียูทู u b e ก็ยาววีแชทไลน์จ้ากว่า็เนี่ยฮอตถึงไว้ปีนังไทยอาคารไลท์ชื่อเจิดตีกันเยอะกว่าด้ยข่าวด้วยเงากันอ่าก่อนั้นก็เลายลีก็ลเลายเฮ็ดต่าเพียนดินวันมึงก็เลายตีอันลึบเขียนเรื่องออกวันออกมึงเนี่ยกวนเบอ่์อเขาค้าเนี่ยเขาก็ป่องใจมาเขาก็เลียบมากวนเอาไนโป้เลียบเห็นอยู่แต่สีเนี่ยมันตึนตีนเลียดฮะแต่ให้มันเทิงเทื่อสีถวยหลังกว่านั้นเป็นไร เหลือสีกวนก้อนว่าเก้าในแก้เปิ้นเก้าในหูสีเปิ้นเก้าในเขียนให้เปิ้นอ่ำย่อมเรียเพียนเสิยเถอยหลังกว่าังนั้นก้อนก้นนั้นก็ตีทุกเต็มก็อันถังเรียกเปิ้นก็นั่นก็ตีตุกเต็มอันมันกว่าถังเรียกอดี่อน่าถังเรียกนั้นมั่นก็ดีคัดเจอเสิเลยเฮีดให้ขึ้นเยอะเหมาสูงกว่าไรเนี่ยงาไลน์เบนอย่ามเดียวนี่มันอยู่ดีโตใจเพ่มมันฮัดใกล้ยยอก็หาลอกไลแต่ดีขึ้นเยอะไล หาโรคไรแต่เลเพนเงาลงาไแต่ได้คู่ลองวันลองเมืองลองเพียนลิ้นจ้าก่อนจึงในไรเนี่ยเสียนไปเมืองได้อยู่อย่าว่าก้นมืองเตลคัไอ้เลียบกันย่าแหลมกันย่อลักกันย่าวันเมื่อไหร่เวลามาเต็มต๊กล็อกอันปิรุจิตหมังจุ้มฮะอันเสียนไปเมืองวันไหนกว่าจะก้นมองดรอปปันสางซีนั่นทำธุรีมียากำธุรีเฮ็ดฝากไว้ในหุ่นคอที่หนึ่งวันเมื่อไหร่ลองปิรุจิตฮะ สุดท้ายครับเรื่องหัวข้อที่สองสองสามวันปวนมาเฮาฮาติเลหันข่าวดังโซเชียลเกาหลีหลายหลายตาง่งลาดว่าซึกมานั่นตรงหนึ่งเฮาเฮียงไว้เนิ่บปืนตีป่าตีเหมืองซุงสิ้ไต่เอฟพีพีโคเขียววันไทยอันปักเลยอยู่เซาไว้เมืองดังดังเมืองสู่เกาหลีเมืองหนองก็อยาเกซีก็ตัวหนังนั้นเนี่ยเซียนดาสายดังอันลูกดังเวียงไลค์ค่ะ คืนเมือดังเมืองสู่เมืองหนองเจริในมังติเมืองหนังกิ่วมะเขามันกดทับเลยเจ็ดหาวหาวแหงแหงตีได้วา่มามันติ่นซานไว้านเออปืนตีแอดๆผีเพียวครับอยู่เศร้าเลยปักเศร้าไว้วันมื้อนี่เงาไลายอันมันกดทัดเจ็ดอยู่เจริในนี่จ้างเฮีนนย,ยเลยคนเมืองยาลายหยับขุ่นแรงคันใจจ้างมีการหลอกเงดต่อกันย้อนจำปางเลือกดังมาลอยๆ อํำนั้นก็อํำขา้าป่าตีเมืองสูงสิงใจนั่นไล่เข้าหากนเมืองไล่ปันตัางหูคนเมืองลองปาตีการเมืองฮะลองตับซึกอข้าลองการอยู่กันชาซจื่อเมียงวรสหนึ่งเก่าฮะจ้ากว่าใช่ไหมแต่ปันตัางหูตั้งหันคนเมืองเจ่นไหมันจังเอาตื้อตังในสิได้เข้ากับมิดเงี้นงนงยนดังือซึกเลยกนเมืองคนเมืองเลยซึกนั่นปอดด้อติไรห่างยานกันไกลเนี่ยมันจังเอาตื้อตังในปีดอหูปันแหง ถามว่าเงาไายเปลียนอยู่มือเล็วนหนอันมันกดทัดกวนมืองกว่ามาจอมเสียนตาสายตาเห่าเฮียงไว้นี่มันเปลียนอันหลักลลยแต่ด้เอาเฮียงตะบดดสิได้ปัดึกเป็ดจุ่มวันให้ห้านี่พอข้ามาทัสสางโดยในทางการมองเนี่ยไปเป็ีนกว่าไรฮะเงาไลยมันไปจจะเงาลลยมันไปปั่นมาจึงนั้น ปางเงาลายมันหลากหลายเลยปันมาว่ามานจังซิมเบดวันไทยเ,เนี่ยเงาลายในเมืองไทยเนี่ยมันดีเปิงมาเถีงหลา่เจอหลายเมียวอยู่วันเมื่อใดย้อนจำปางลึกตังมาไหวหาว,หาวแหงแหงแหล่ซึกงมานจังเลยหลอกงึดกงดทัดเจ็ดเดลือเชียนตาสายตังเดอปืนตีอันแอบผีผีอเอาใครอยู่เศร้ามังตีมังปอดก็จำตับปางเศร้าแอบผีผีเฮาลูกก่อนไอ้อันมัน สานอยู่วันมื้อใดแลบตีนหลอกงึดกันอย่าให้คนเมืงไหลต้งถึงทางการเมืองกันนั่นฮะตามมาเดียวเฮียงสึกปัดตึกวันไทยได้งาลายไปถึงงาลายไปเจอนี่อันไมาต่อไปใครนี้กูก็ให้เู้ดันว่านพื้นที่ปาิมือสูงึงใต้ตังเมืององกหลีเมืองสู่ก็อย่าปอดเกซีมันก็ตรงหนึ่งกว่าจอมสนตาสายตงเอิ่มจําตับปงหลายๆตีเยว่า หลากหลายไว้อยู่ปอนดอตอนหนึ่งปีนองหูปันเทงข่าวจะได้มันได้เปลี่ยนกว่าจริงหือเอจ้างเปลี่ยนมาปังตึกค่ะาบุรินก็ล่องหลอกงิดก,กันกุ้ยฮะเนี่ยเจ้อนเป็นเอฟซีด้แฟนคลับรายการปกเสือถึงได้ติแล้หันข่าวอันเล็บไพกว่ากัมสื่อฮะฝากไว้จ้อโอเคสิบสิได้เฮาค่ะมาต้วยในหูคอที่สามกัน เดาข้อที่สามตีบ้าอุบลองหู่ตางเตียนอันนันก็เตียนตงังลงป้องจึงเมืองขี่อันออกหลีอจอมน,จน,นีจับเหรียญดินจีกว่าซุนเกยเซ็งเนี่ยปีตูเตียนขี่ก็เก่ากว้ยอันเข้าค่ะหันกว่าจุ้มนั้นย่าก็ลีจุมนั่นจุมยิบก่องกลางนเมืองไต้ไว้วันมือไหนค่ะ ເອີເມື ite, ່ອທາງຜູ້ໂດຍຮໍເຂົາໄດ້าາມກจาາທີ well, ່ເຈົ້າສຶກໃຈສວດເປັນຜູ້ຄານປ່າແອຣພີປ່າດີເມື່ອສຸງສິ່ງໄຕດັບສິ່ງສິ່ງໄຕເຂົາແຊງກັບໄລ่ລອງຊຸນກนແຊງນິໄລนເປັນໂຕດ້ຽນຊິລະຫຼິຈ້າຈຸມຍິບກາງກາງຈອມດນຫິນຈຫຼາດວ່າມື່ອງກົາຄາກວດທັດອນກໍອສູ່ໃຈຈຸນັ້ນຊຸມໃນ เนี่ยจะเรียนลิ้นซื้องในอาวาซึกมันก็เลยเสียงกองตื้นเต็มไรเตี่ยอันนี้บรรจาร์จริงเลยฮะปีหน้าโอ้ปันเองกำในพ่อขามัดด้วยเนี่ยซุนก่อเชียงเนี่ยเฮียสังเลเปมามีอันละเนื้อจุ่มยิบกองกังเนื้อสเตจจิงใจเฮาหาวันปันเองอันบรรจาว่าเสียงกองตื้นเต็มไรเตี่ย ตื่นเดี่มไร้มังกันเนี่ยวันตังตีมีลองปางกุม้มโหปากสาเอ็ดปอกกำสีอันไทยว่าศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดวันตังนั่นอีดอด,อดมันใจลงปืนตีสิงกองตื่นเดี่มได้เตียกตนะื่นเดี่มได้บังตื่นเดี่มได้ยื้อนะซะสมนีจับเบียนลินจะได้อว่าผายมันก็เหมือนกันตื่นไร่มันใจหลาดความปุดขัดจนนะได้พอห่ามาด้วยมันใจหลาดนั่นเนี่ย ป้อสิงก้องเดียบสิงหมักหลังกวนเมืองก็เลยกวางมันก็เป็นรองดีอยู่นะเยอะกันขะนะอยู่กัดอยู่เย็นกวนเมืองก็ทํามาหากินกวนมีเลยกวนผันเฮ็ดนาเฮ็ดการเฮ็ดสนกว่ามากก็ตีง,ง่ายอีกหนึ่งเมื่อสิงก้องเดียกป้อมว่าหลากหลายอันหลากหลายเต้เฮ็ดสังซุนก่อช่างเนี่ยเฮ็ดสังเป้มีอาณาสิเลยสังนั่นสังไหนลาดนั่นลาดไหน,น ยังก็ตีสั่งถึงสึกมาว่าตื้นเต็มในสิ่งกองแดบเลยปอมีอาณาเนื้อุ้งยิบกองกลางสิมงกาเนี่ยยิบคอตะโดซึ่งมอลไาป้าเ่ยอันนี้กุยหาดีเสียนมันมึงหันมามันหลัหลายยองก็ใครมาตรงจักปีน้องเข่าเ,าเออมันเปลี่ยนไปจังไหฮะจอมเหรียญลิ้นในเฮาขากลมหันว่ามานันเฮียนซึกสิเดปัดติโกกลางห้าว่าหปาปีาิมาสูงริงนให้ห้า t n l อห้า e ค้างห้าเนี่ยเมื่อนังตั้งทุ่งเมาเนี่ยหนีจากที่เนี่ยห้อมพันเน 5, สียงก้องเตกทีดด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 ่เดียวปีนอกไจเพียรีดียอะค่ะย้อนเปิดความหวั่หนึ่งคอสองคำหลักมีดียิบดีกรรมัมหลักขคอความลึกลำคึกคำอันยำ้ำเมื่อนังซุ่นก่อช่างเนี่ยเป็นกว่าอะไรจีวันเมื่อใดเคมีอานาโมกานายะ พอล้สิปีเดช้าปีวันดังนา้นเนี่ยเขา้ามเป็นคนใจเขาฮะอันนี้ผายการเมืองอะที่เขาร้านันผ่ายซึกขีก่อันนี้ฮะปีหน่อหูปันเทเข้าเป็นเจ้าของเพียนลินวันเมืองเข้าเกิดออกเนือสเตจจิงไตเข้าเป็นลูกล้านอันนั้นก็เจอพันเจ้าหอเสียงเมืองหมอกขาวเมาเจ้าเสือขันฟ้าเมืองเข้าเขียวกว่าก,าก็มีนำ้ำเพียนลินใต้เขานั้น เก็บลงมาเมื่อนาักูกหันกลับนั้นออนกันปักตาด้วยลาวันมือหน่มันตีปอปอกะไรเปลี่ยนมาแทงลายเหลือไหวมือเขีมีอาณาเหมือนวันมือนึ่ตื่นเต็มได้สิงกองเตีมเตื่นเต็มได้ยื้อกันตื่นเต็มได้มังกันอ่านว่าจุ้มยิบกองกลางห้าอ่านว่าที่เป็นตับาโดซึกบานห้าเนี่ยเขาลัดเจียงไหนก็เดียวเขียในมีอาณาที่ยาววันมือหนึ่ปอขาบัดด้วย มีอ่านาหารือตบะบโดซึมันดูก่อนอันนี้ฝากไว้ให้กูก่อนเลือเหนดังการเมืองกันอเอาละสุดทไา้คำพับรถหัวคอที่สี่กันเนี่ยเสียงก็ไปลองข่าวนอกเมืองค่ะปีน้องหูบันแงทงตีซีเรียเนี่ยซีเรียนั่นรัดว่าไฟเขียวความไทยที่รัดว่าผูยปันไฟเขียวตื่นดังเหอ ซึกของรัสเซียเนี่ยเอาแหงสึกแทงสุนแทงปูน,นึงเฮามาตัง้งตับไหลในเจดอนลาตาเกียเนี่ยของซีเรียเฮ็ดสังแลลงบองจึงอาซอสัสของซีเรียนั้นปันขว้างรัสเซียเขามาไหลายอยู่ตาเสียเนี่ยย้อนเปรีว่าจุ้มลูกพื้นลงบองจึงอาซอสัสเกาหลี ย่อกามาได้เป็นจุ่มอันปันแห้งตรุรกีฮะอาไดเป็นเจ้าคอสตาทงหลายหลายจุ่มจุมยิบกองกลางใกล้ในมีเมืองมหาอำนาจอยู่ดางหลังเศษปันแห้งมังหลวงปองจึงซีเรียมาปียาวเลยเขา้าถ,ถึงถึงมาวันม่มดเองเมื่อรัสเซียนั้นยืนมือเข้ามาจ่อยเอาเอสสามร้อยสี่ร้อยก็ตอนนั้นเฮอร์มินกูเซียนเซนเดษปันหลวงปองจึงซีเรียเนี่ยซีเรียก่อนหนังเฮอร์ไดไล่ตอบ เตียนขึ้นกลุ่มคุณหมุนเงาของโปตินจอมจิงของรัสเซียนั่นเองไล่ปันตื้อตังฮะเขามาตังแทีงไทยเข้ามาจังหวัดลาตาเกียเนี่ยไต่เดียวเข้ออามาเจดตอนลาตาเกีอาเฮืรัสเซียมาตังตับซึกเทียงอันมาตังในเนี่ยเข้ามาตังเป็นเหมือนหนังตับซึกเสียมกาโฮมปาฮงยาซึกจอมเนี่ยเออสองเมืองนี่ก็เหมือนปีเหมือนน้องฮักกันเตี้ยๆเพาว,าวา่าปีน้องไทยเพียงเดียวค่ะเว้ รัสเซียนั่นตีมีลายหล่ะตีมีป้ายหลอะตีขึงการใครเอาน้ำตอนพ่อนดีจริงหือแย่แต่ได้เลยมาปักไป้อยู่มาเศร้าอำนาจก็ตีเอาโวน้ำมันกว่าจอมห้าเนี่ยในซีเรียเนี่ยอันเป้าโวน้ำมันมือเหลวในเป็นอเมริกันเป้าไว้วันมาได้ตั้งอเมริกันแล้วรัสเซียก่ออยู่ไว้เหนือเมืองซีเรียเหมือนกันฮะอันเนี่ยเมืองเจ้าอาณาเมืองเจ้ากัมพาอันกว่าอยู่ที่ซีเรียเได้ยิมกัน มาต่อไปใครเนี้ยปีน้องเขาลองซีเรียปันต์ตอดังเหรอตัดสิทธิของรัสเซียเนี่ยเขามาตั้งตับแทงทีง่ลาตาเกียครับมึงซีเรียอเอาฮะลื่นสุดก็ตีเล่าเป็นข่าวลีมีปีน้องที่กำเทียมเขามาอวารีเปลียนหมักอุท่าเยาะก่อรายการข่าวป๊กเสตึเซียนไม้ลายจืออยู่ไว้ ปีดาเขาติเลยยิ้นต่อก่ไนไอนก่อนที่หนึ่งายสั่งยีแล่นาเฮือนตาเยโฮมลุกโฮมเมยอยู่เมืองเมาไน่กำมเทียมเข้ามาสองปากยันตาหมักอุดสองผองนอนกึ่งมากึ่งมาสามสิบยัน สามไอปอเมืองปอก้ามเถมมาอุด30มสิบยันน้ำสมนำ้ำหวานรายการปกเสตึงสาวยันสี่หนุ่มเสียงเมืองติง๋งก้ามเถียมน้ำสมรายการ40สิบยัน 5. น้องสาวเสียนปเมืองจู่ข้าวเฮ็ดกันสุนค่าเมืองเมาเมือง,งขี่ก้ามเถมมา สามปากยันตาซื้อกาฟีอันเปนกอคอฟฟีเสลจัดรายการปอกเสติงกว่าอยู่ที่ไหนเสดยุบยองเอากลุ่มหมุนปิดาเฮาตีอยู่ดังเมืองขีเสดมีน้ำใจก่ำแถมเข้ามาค่ะรายการย้อนขึ้นหรือวางเชาไว้กันไหยก่อนมาสูงตั้งเสิงค่ะ